สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้มาดึกครับ ตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับ โครงการประกันรายได้มันสำปะหลังครับ งวดต่อไปจะจ่ายเงินส่วนต่างวันไหนครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมา สำหรับคลิปนี้ก็มาตอบครับ มันสำปะหลังงวดต่อไปนี่จ่ายเงินวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ สำหรับเกษตรกรที่จะได้เงินส่วนต่างก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกมันสำปะหลังเอาไว้แล้ว และเป็นผู้ระบุวันเก็บผลผลิต หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ครับเป็นผู้ระบุวันเก็บผลผลิตอยู่ในการลงทะเบียนปลูกนะครับ ก็จะมีการจ่ายเงินวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่ว่าวันที่หนึ่งเมษายนพี่น้องจะได้รับการโอนเงินส่วนต่างหรือไม่นั้นต้องดูประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงก่อน ซึ่งจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสามวันทำการ ก่อนจ่าย ก็ช่วงปลายเดือนมีนาจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ช่องของเราจะนำรายละเอียดเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังครับ เสร็จแล้วก็จึงจะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมผู้ฟังรับทราบว่าปลูกกี่ไร่จะได้กี่บาทกันต่อไป แต่เท่าที่ผ่านมานะครับ โครงการประกันรายได้มันสำปะหลังปี สองห้าหกสี่ทับหกห้า งวดหนึ่งนะครับถึงสี่ รู้สึกจะสี่งวดมาแล้วนะครับ ปรากฏว่ายังไม่มีเกษตรกรรายใดได้รับเงินส่วนต่างหรือเงินโครงการประกันรายได้มันสำปะหลัง เนื่องมาจากประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา ที่ผ่านมา มีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลตั้งไว้ทุกงวดเลย จึงไม่ได้รับนะครับ ราคาประกันรายได้มันสำปะหลังรัฐบาลตั้งราคาประกันไว้ที่กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบนะครับ ที่ผ่านมาราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าสองบาทห้าสิบทั้งนั้น ก็มาลุ้นกันว่าในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ จะได้เงินส่วนต่างไหมเพราะ ปลายเดือนประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงลุ้นว่าจะประกาศออกมา สูงกว่าราคาประกันเหมือนงวดที่ผ่านมาไหมพี่น้องจะไม่ได้เงินประกันรายได้นะแบบนั้นแต่ถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาต่ำกว่าราคาประกันรายได้สองบาทห้าสิบจึงจะมีโอกาสได้เงินรอติดตามข่าวกันต่อไปครับ ปลายเดือนครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง สวัสดีครับ